กับผู้อยู่โลกตรงนี้ครับเลนเอครับเบนซ์ เรซซิ่ง เลนเอครับจะจอมมาทาครับเบนซ์ เรซซิ่งอัครกิจโรจเจริญเดช เลนบีครับนันพระราม5นี่แค่ครั้งแรกเท่านั้นเอามาเซิร์ฟให้ดูก่อน เมื่อวานนี้รถของเบนซ์ เรซซิ่งเพิ่งจูนกล่องมาใหม่ๆเลยครับ เตรียมไว้วิ่งวันนี้โดยเฉพาะ ชิงไฟนะครับ โอ้โหดูจากเกมตรงนี้เบนซ์ เรซซิ่งออกตัวดีครับจังหวะของนันพระราม5ขึ้นไปตีหัวเรื่องนี้วัดกันที่เวลาครับจะเป็นยังไงครับตรงนี้ระหว่างเอ็มโมนาเรียบร้อย 9.914 9.910 กินกันเป็นจุด004เท่านั้นครับ ความเร็วของเป็น 225.23 ยกแรกครับนันพระราม5ได้ไป โอ้ยถ้าวิ่งอย่างนี้นี่ นัดล้างตามีเฮครับ 9.910 กับ 9.914.004 วินาที